วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ทักษิณคอนกรีตครับ วันนี้เราก็จะไป ออกกำลังกายนะครับ เป็น วันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะออกจากที่นี่ไป สนามกีฬาก็อยู่ไม่ไกลจาก บริษัทนะครับ อันนี้เป็นรั้วบริษัทนะครับ รั้วบริษัท ขับมาเรื่อยๆครับ มากับใครครับ มาจักรยานคันเหลืองนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ยังเป็นรั้วบริษัทอยู่นะครับ ธรรมชาติ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยหกโมงครึ่ง นี่ยังเป็นรั้วบริษัทอยู่นะครับ แล้วก็ ถึงแล้วนะครับ นี่ครับสนาม สนามเทศบาล เมืองนาสารครับผม ถึงแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวก็จอดจักรยานแป๊บนึงครับ นี่ครับ อืม เช้านี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า ก็วันนี้ก็ตั้งใจมา เดินเฉยๆนะครับ สัก ตั้งใจว่าจะมาเดินสัก สี่สิบห้านาทีนะครับ ประมาณระยะทางกันน่าจะ สองถึงสามกิโลนะครับ ในการเดิน นี่ครับ ตอนเช้ามันก็จะเย็นนะครับ ค่อนข้างดีเลยแหละในการ เดินตอนเช้า ครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับ ส่วนนายวิทย์หน้าตาอย่างนี้ครับเพิ่งตื่น ครับ ก็ มาตอนเช้านะครับผม